สวัสดีค่ะพี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุสุคนค่ะ ตอนนี้สาวน้ำยืนมาฮอดมาถึงบ้านหนองขับค่าตำบลท่าค้ออำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษแล้วนะคะพี่น้องมื้อนี้ตามอิหล่าอุ๋งอิ๋งตามพ่อโจ ตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาเบิ่งเพิ่นทำการแสดงนะคะกะมาเก็บบรรยากาศมีคลิปฝากตอนพี่น้องคือเก่าคือหลังนั่นล่ะพี่น้องคะจังใดก็ฝากพี่น้องซอยเบิ่งคลิปซอยติดตามเป็นกำลังใจนะคะบ่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube แล้วก็ทาง Facebook Fanpage เพจดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะมื้อนี้ออนซอนหลายพี่น้องคะสาวน้ำยืนได้เบิ่งในเพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจน่ะเนาะมื้อนี้ได้เห็นแบบบัตรงาน งานคอนเสิร์ตการกุศล งานบุญผาป่าบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋ง วัดบ้านหนองคู อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะคะพี่น้องก็คือบ้านพ่อเอกบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งนั่นล่ะนะคะอ่าที่ว่าพ่อเอกแม่น้อยอีหล่าอุ๋งอิ๋งจ้างหมอลำจ้างจังใดจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แล้วเนาะจ้างจังใดให้ติดมาแรงว่าซั่น <laughs> จ้างแบบอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้ได้เห็นแบบบัตรแข็งพี่น้องงานคอนเสิร์ตนะคะ แบบบัตรแข็งงานวันที่สิบสองมกราคมนี่เนาะหกเจ็ดกำลังส่งครับมีห้าแบบพ่อเอกว่าด้านหลังมีคำอวยพรขอบคุณปิดการขายแล้วเพิ่นว่านะคะปิดการขายแล้วอ่าเพิ่นกะมีแบบบัตรให้เฮาได้เบิ่งนะคะพี่น้องคะในอ่าเพจของพ่อเอกนะคะส่วนหน้างานยังซื้อได้ปกติเป็นบัตรอ่อนหางบัตรสามารถลุ้นรางวัลได้มีกิจกรรมต่างๆมากมายที่วัดหนองคูหมู่สี่ตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษเป็นจังไดแน่คะพี่น้องได้เห็นแบบบัตรทั้งห้าแบบนี้เนาะห้าแบบตามที่สาวน้ำยืนขึ้นในเบิ่งนี่นะคะพี่น้องคะถืกอกถืกใจบ่คะพี่น้องมีอ่ารูปอีหล่าอุ๋งอิ๋งนำถือว่าเป็นการการสวัสดีปีใหม่จากอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะมีห้าแบบซึ่งหลายๆท่านก็ซื้อซื้อแบบครบห้าแบบนี่ล่ะพี่น้องหลายๆท่านอยากได้เสื้อนำก็จะซื้อสิบใบสิบบัตรเนาะเพราะว่าพ่อเอกบอกว่าถ้าซื้อสิบบัตรก็จะแถมเสื้อตัวหนึ่งซึ่งแบบแบบบัตรนี่เพิ่นก็น่าจะจัดให้เป็นสองชุดนะสาวน้ำยืนคิดว่าเนาะเพิ่นน่าจะคะไปคือว่าเนาะก็จะได้ทั้งห้าแบบจังซี่ล่ะถ้าสิบใบก็น่าจะเป็นสองชุดก็คือห้าแบบกะห้าใบสิบใบก็จะเป็นสองชุดนะเนาะสาวน้ำยืนคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้เพิ่นก็จะได้ทำการทยอยจัดส่งให้พี่น้องผู้ที่ อ่าได้สั่งซื้อมานะคะ เพราะว่าหลายๆท่านบ่ได้มางานเด้ค่ะพี่น้อง เท่าที่สาวน้ำยืนได้ยินเพิ่นเว้าเนาะก็คือหลายๆท่านอยากอยากได้ในส่วนของบัตรเป็นเป็นการ์ดสวัสดีปีใหม่จากอีหล่าอุ๋งอิ๋งแล้วก็อยากทำบุญ อยากร่วมทำบุญกับอ่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งกับแม่หน่อยกับพ่อเอกหลายกว่าร่วมทำบุญกับทางวัดบ้านหนองคูเป็นงานบุญผ้าป่างานบุญฉลองตาตั้งของท่านเจ้าอาวาสนะคะ ซึ่งหลายๆท่านก็ก็ตั้งอกตั้งใจจะมานั่นล่ะพี่น้องค่ะ โดยเฉพาะอ่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เนาะที่สามารถเดินทางมาได้ก็จะมา แต่หลายท่านก็คืออยู่ไกลจั่งซี้ก็อยากทำบุญอืมอยากทำบุญก็จะโอนเงินมาซื้อบัตรมาทำบุญนะคะ พี่น้องมาทำบุญ เพราะฉะนั้นมื้อนี้ได้เห็นแบบบัตรแล้วถืกอกถืกใจบ่คะพี่น้องมีรูปอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะแล้วก็มีคำอวยพรจากอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้องคะก็คิดว่าหลายๆท่านจะถืกอกถืกใจประทับใจอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ แม้ว่าบ่ได้มางานก็อยากเก็บบัตรไว้ ถือว่าปีปีนี้ปีแรกเลยเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการอวยพร อวยพรปีใหม่ สวัสดีปีใหม่จากอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะคะ พี่น้องแล้วก็เป็นปีแรกของการของการมาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบแบบเต็มรูปแบบครบรอบหนึ่งปีพ่อเอกว่าถ้าวันที่สิบสี่มกราคมนั้น เป๊ะเลยเป็นมื้อครบรอบเลยเนาะแต่ว่ากะด้วยด้วยคิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงกะก็คือว่าพี่น้องหาคิวงานมื้อที่จะได้สิบสี่เลยนะมันเป็นไปบ่ได้คือว่าเนาะเพราะว่าคิวงานแน่นเหลือเกินที่ได้นี่ก็ยังถือว่าเป็นความโชคดีอ่าเป็นความโชคดีที่ได้มื้อวันที่สิบสองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดหลายๆท่านก็อยากเดินทางมาบ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งพอดีนั่นล่ะพี่น้องจะได้มาเห็นบ้านหลังใหม่ของอีหล่าอุ๋งอิ๋งหลังใหญ่หลังงามนะคะ จากน้ำพักน้ำแรงของอีหล่าจากความฮักแพงของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุคนนี่ล่ะเนาะที่เฮ็ดให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งได้สร้างบ้านได้มีรถอ่าได้ได้มีงานทำคือซุมื้อนี้จั่งซี้เนาะด้วยความฮักแพงของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขุสุคนเอื้อยอ้ายน้องนุ่งสุขุสุคนนี่ล่ะนะคะ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะเนาะที่เป็นแรงผลักดัน เป็นการสร้างปาฏิหาริย์ในหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น เป็นเฮ็ดให้อีหล่าอุ๋งอิ๋งเป็นเจ้าแม่มาแรงจั่งซี้ก็แม่นนะคะพี่น้องคะหลายสิ่งหลายอย่างที่มันมันเบิ่งคือจั่งยากคือจั่งจะเป็นไปบ่ได้แต่ด้วยความฮักแพงของ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋ง เอฟ ซี สาวน้อย สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮ็ดให้ สิ่งที่เฮาคิดว่ามันจะยาก กลายเป็นง่ายๆ และเป็นไปได้เบิดซุอย่าง ในยุคของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะ มื้อนี้ได้เห็นแบบสวัสดีปีใหม่แบบนี้ ถูกใจเนาะพี่น้องเนาะ ถูกใจค่ะ สวยงามถูกใจนะคะ มีคำอวยพรจากอิหล่าอุ๋งอิ๋งนำ แม่นผู้ใดแน่เนาะค่ะ ที่ซื้อบัตร ผู้ใดจะได้มาแน่ เอ้า ลองคอมเมนต์ใต้คลิปเด้อ ซื้อบัตรไปจักใบ แล้วจะได้มาบ่ วันที่สิบสองนี่จะได้พ้อกันบ่ หรือว่าซื้ออยู่จ้า แต่ว่าบ่ได้มาจั่งซี้เนาะ อ่า อยากร่วมทำบุญหลายกว่าจั่งซี้เนาะ แล้วก็อยากได้บัตร อยากได้การ์ดสวัสดีปีใหม่ เก็บไว้เป็นที่ระลึกจั่งซี้นะคะ ลองพิมพ์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ว่าผู้ใดได้มาบ่ หรือว่าบ่ได้มา ผู้ใดซื้อบัตร ซื้อเท่าใด ซื้อจั่งใดจั่งซี้นะคะพี่น้อง ลองพิมพ์แสดงความคิดเห็นใต้คลิปเบิ่งแล้วกันเนาะ แต่ว่าได้เห็นการ์ดได้เห็นบัตรแบบนี้ มีความสุขพี่น้อง <laughs> มีความสุขเนาะ มาฮอดมาถึงงานแล้ว เอ้า เดี๋ยวจะลงไปถ่ายคลิปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มือกล้องลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้สาวน้ำยืนที่แรกนั่นตั้งใจจะเว้าคลิปนี้ตั้งแต่ช่วงเดินทางมา แต่ว่าบรรยากาศตอนเดินทางมาค่อนข้างมืดนะคะพี่น้อง มัน มันมืดก็เลย ก็เลยเว้าไปคลิปนึง อ่า นี่ถือว่าเป็นคลิปที่สอง มาเว้าตอนรถจอดแล้ว ฮอดงานแล้วกันเนาะ ฮอดงานจึงเอามาเว้าอีกเทื่อนึงนะคะ อ่า หาเวลาสิเว้าเบิดมื้อก็บ่มี คือว่าพี่น้องเอ้ย เพิ่งมีเวลาได้มาเฮ็ดคลิปนี่ล่ะ แล้วก็จะไปถ่ายคลิปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ซอยเบิ่งซอยแชร์ไป เป็นแฮงใจซอยสาวน้ำยืนนะคะ ช่อง Youtube และ อ่า แฟนเพจ ดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนค่ะ ขอบคุณพี่น้องได้หลาย อยู่ดีมีแฮง ฮักแพงแบ่งปันนะคะ สวัสดีค่ะ